เดี๋ยวลองมาซ้ายนะครับ ม้าอะไรฝั่งนั้นมันเป็นม้าแบบลองดูลองเดี๋ยวผมจะลองฝึกวิทยายุทธกับขอเข้มๆนะขอคุณเข้มๆผมจะเดินตามนะครับผมจะลองเดินตามดู เดินตามนะ แล้วเขาก็จะเดินไอตัวมาแล้วก็มาหลังโคนใช่ไหมครับเดี๋ยวลองดูสิแล้วยังไงต่อ แล้วก็เม็ดเฮ้ยเหมือนกับได้ฝึกกับขอเข้มๆเลยนะครับฝึกกับ เขายังไม่เคยแพ้เลยท่านผู้ชมสุดยอด แล้วก็ดันโคนงี้ล่ะ ไงต่อ ไม่รู้อ่ะเรายังไม่ค่อยถนัดนะครับแล้วเขาก็จะเดินนี้อันนี้มันรูปแบบของไอ้มาซ้ายโคนนำนี่หว่า เราลองเล่นดูดีๆแล้วก็เป็นมาซ้ายโอเคได้ skill แล้วท่านผู้ชมเดี๋ยวผมจะลองของเขาอ่ะ อันนี้คือเป็นวิธีขึ้นหมากแล้วหลังจากนั้นก็คือจะเป็นแปรขบวนลุกแล้วคือเขาเล่นเป็นมาซ้ายแบบนี้โอเคได้จำไว้จำไว้ โอเคขอบคุณครับ มีวางนอกวางในด้วย เขาดันเบี้ยว่ะ ไปวางนอกแล้วกัน กินนะผม วางนอกเหมือนกันนะ ไปดันเหมือนกัน โอ้เรือมาแล้วเว้ย เรือไปบ้างครับ ดันขึ้นไป ตายห่าแล้วโคนตายเผลอนิดเดียว โดนเล่นโคนเลยเว้ย ทำไงดีกินนะกินเข้าไปกินเอาโคนกินแม่งเลย อ๋อผมรู้แล้วว่าทำไมเขาถึงเอาเรือมากดตานั้นเพราะว่าเขาจะจ้วงเราฝั่งนี้นั่นเองครับไปครับ ดันขึ้นไปปิดตายไปเลยฝั่งนี้ ไปแล้วโคนบู นี่เรือมาแล้วเว้ย ดันขึ้นไป ลอยเข้ามากินนะครับ ไม่กินเว้ยเฮ้ยจะสอนว่ะ เฮ้ยพี่จะซ้อนผมเหรอทิมเลยทิมเลย กินครับผม ทิมโคนครับทิมโคนไปแล้ว โคนบู ถ้าผมดันเนี่ยเขากินแน่เลยว่ะมาโคนแม่งบูอะ กินเปล่า เฮ้ยเดี๋ยวใจเย็นดิจะให้ตายเลยใช่ไหม ไม่ครับลองดูครับลองเฉยๆลองเฉยๆไหนดูสิ มาตานี้เว้ยมาทำไมมาจะมาค่อมเรือล่ะ หงายแม่งเลยดีกว่า ถ้าผมดันขึ้นไปเนี่ยเขาจะต้องดันคนลงมาตรงๆนะท่านผู้ชม ใช่เขาคิดว่าเขาน่าจะต้องดันคนลงมาตรงๆแล้วแหละ ไปครับ ล็อกทางหมาไว้ก่อน หรือไม่เขาอาจจะเอาเม็ดมาเสียบโคนผมนะ น่าจะเอาเม็ดมาเสียบแหละดูท่าทางละ ไม่ว่ะ จะมาตบเราเว้ย ถอยเม็ดมาก่อนนะครับ ทิ่มไปเลยดีกว่ามั้งทิ่มไป ลองทิ่มไปเลยแล้วกัน มาหนีไปทางนั้นเว้ยไปกิน สองแล้วกัน กินครับ ไปครับ เอาเบี้ยตัวหนึ่งกูเล่นหมาหมู่แล้วไม่ บุกงี้ไม่ได้เอาหมาหมู่อะมาหมาหมู่เล่นหมาหมู่ สักหน่อยดีกว่ามาลองดู ไปครับ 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 ตบเข้าไป เฮ้ยเอาว่ะ ขึ้นไปครับ เฮ้ยเม็ดทิมตายห่าแล้วโดนเม็ดทิม ถ้าผมเสียมาผมจะชนะไหมเนี่ยท่านผู้ชม ไม่รู้เหมือนกันลองแลกกันดู กินครับ กินครับ เออใช่ว่ะเราไม่ได้ใช้เม็ดเว้ย เราจะโดนสกรรมแล้ววะท่านผู้ชม ไป เฮ้ย มาลุกตาบนเว้ยเขาจะลุกตาบนเราอะท่านผู้ชม ไปดันขึ้นไป ตายเลยมึงเนี่ย ตายว่ะ ตายว่ะมาแม่งโดดลุกแล้วก็ผูกเรือไปด้วยในตัว ตาย เก่งว่ะ ขอเพิ่มเพื่อนนะครับขอเข้มๆขอเพิ่มเพื่อนนะ ไม่ถนัดจริงๆไม่ถนัด ขอบคุณครับ เขาน่าจะเพิ่งเล่นนะท่านผู้ชม